เกมส์รัก จอมอสูร บทที่สิบห้า ทำอะไรสักอย่าง ณ บ้านวรโชติวาทิน เตชินกำแก้ววิสกี้ในมือแน่น มีแต่ภาพของโยธกาที่เดินไปกับเด็กฝึกงานหน้าตาดีคนนั้นซ้ำไปซ้ำมา ป่านี้คงไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนที่ไหนกันสักแห่ง ยิ่งคิด ก็ยิ่งทำให้อารมณ์เดือดดาลมากกว่าเดิม เขาไม่อยากให้เธอไปยิ้มให้ใคร ไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ หน้าหล่อเข้มที่ตอนนี้ขบกรามด้วยความโกรธ แก้ววิสกี้ในมือหนาถูกเขวี้ยงจนแตกกระจายไปทั่วพื้นห้องนั่งเล่นที่มีเคาน์เตอร์บาร์ ที่เรียงรายไปด้วยบรั่นดีนอกหลายประเภท โยธกา ทำไมเธอถึงได้กวนใจฉันได้ขนาดนี้ เขาโหยหากลิ่นหอมหวานของเรือนผมนั่น ผิวกายที่เนียนละเอียดผุดผ่อง ที่ได้สัมผัส อกอิ่มชูชันกลมกลึง พอดีมือ ในใจมีแต่ความเสน่หา คิดแล้ว เขาไม่อยากให้ใครได้ครอบครองไปเลยจริงๆ แล้วมันจะมีหนทางไหนบ้าง ที่จะทำให้เธอเป็นของเขา ทั้งร่างกายและจิตใจ ถึงต้องบังคับ เขาก็จะทำ โยธกา เธอต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น เตชินเดินโซเซด้วยความเมาไปยังห้องนอน ทิ้งตัวลงนอนโดยไม่ได้อาบน้ำ รถแลมโบกินี่มาจอดที่หน้าบ้านพักของโยธกา ขอบใจนะที่เลี้ยงข้าวพี่ อิ่มมากเลย พูด พลางมือน้อยลูบกลางลำตัวให้เป็นวงกลม ครับ ฝันดีนะครับ เจ้าของตาสีฟ้ายิ้มบอกลาหญิงสาวที่ยืนอยู่นอกรถ เช้าวันถัดมา โยธกายืนรอลิฟต์อยู่ที่หน้าฟรอนต์ สวัสดีครับน้องโย สุภวิทย์เอ่ยทักทาย สาวสวยที่พร้อมส่งยิ้มหวานมาให้ สวัสดีค่ะพี่วิทย์ โยธกาทักทายตอบ พรุ่งนี้ก็งานแต่งเพื่อนพี่แล้ว น้องโยมีชุดที่จะใส่ไปงานหรือยัง งานอะไรนะคะ เธอลืมเสียสนิท โยธกาหมวดคิ้วที่โขง โก่งเข้ารูปสวยเข้าหากัน ก็งานแต่งเพื่อนพี่ที่พี่ชวนไปตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาไง สุภวิทย์รู้สึกเงิบเล็กน้อยที่โยธกาลืมนัดสำคัญของเขา อ๋อ โยจำได้แล้วค่ะ โยนี่แย่จังเลยนะคะ ขอโทษพี่วิทย์มากๆเลยนะคะ ที่พอดีลืมเรื่อง มันมีเรื่องให้คิดหลายเรื่องเลยค่ะช่วงนี้ พูดแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้เตรียมชุดแน่ๆเลย งั้นวันนี้ตอนกลางวันเราไปเลือกชุดกันนะ ยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่พี่วิทย์เลย ณ บ้านชุนสวัสดิ์ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นที่จัดงานแต่งงาน บรรยากาศในงานพลุกพล่านไปด้วยไฮโซนักธุรกิจ นักการเมือง ดาราบางคนก็ถูกเชิญร่วมให้มางานแต่งนี้ด้วย ทั้งหมดมาร่วมยินดีให้คู่กับรถบ่าวสาว รถหรูลีมูซีนเคลื่อนมาจอดที่หน้างาน ซึ่งมีพรมแดงปูเป็นทางเดินยาว ตั้งแต่ลานน้ำพุขนาดใหญ่ถึงบริเวณหน้าบ้าน ไปจนหินอ่อนที่เป็นบันไดปูอย่างสวยงาม สายตาคนในงานจับจ้องมาที่โยธกา ในชุดสีแดงสดปาดไหล่ที่เข้ารูป เผยให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของสรีระ กระโปรงยาวแคบที่แหวกขึ้นไปเห็นขาขาว เสริมบุคลิกด้วยรองเท้าส้นสูง สีแดงเข้ากับชุด ผมที่ดัดเป็นลอน ถูกถักเปียขึ้นไปอย่างงดงาม ใบหน้าถูกแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางราคาแพง ที่ดูไม่เข้มจนเกินไป เดินควงมากับสุภวิทย์ไฮโซหนุ่มคลาสโนวาที่สาวๆหลายคนอยากจะมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ในชุดทักซิโด้สีดำแสนเนี๊ยบ ทั้งคู่เดินเข้ามาในงานพร้อมเสียงซุบซิบตลอดทางพรมแดง สุภวิทย์แนะนำโยธกาให้เพื่อนสมัยเรียนมหาลัยที่โต๊ะรับรองแขกให้ได้รู้จัก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักธุรกิจหรือก็เป็นคนที่มีหน้าตาในสังคม ที่โยธการู้จักมาบ้าง บางคนก็แค่เคยเห็นหน้า เพราะเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยที่เคยเธอเรียนอยู่นั่นเอง บางคนถึงกับไม่เชื่อสายตาที่โยธกาเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้ เพราะโยธกาที่เป็นรุ่นน้องในคณะ ใส่กระโปรงยาวเกือบครึ่งน่อง รวบผมตึงตลอดเวลา แถมแว่นหนาเป็นนิ้ว แต่วันนี้โยธกาที่ทุกคนเห็นต้องคิดว่าเป็นนางแบบหรือเซเลบริตี้ก็มิปาน จนต้องขอเต้นรำด้วย ซึ่งโยธกาก็รับคำเชิญเต้นรำกับคนที่มาขอเต้นด้วยอย่างสุภาพ โดยที่ไม่รู้ว่าสายตาของเตชินจ้องมองเธอตั้งแต่เธอและสุภวิทย์ปรากฏตัวขึ้นในงาน ถึงแม้หน้าจะเรียบนิ่ง แต่อารมณ์ของเขาพร้อมที่จะเดินเข้าไปบีบคอผู้ชายทุกคนที่เข้ามาขอเธอเต้นรำด้วย อ่อยไปทั่วเลยนะ เขาพึมพำ ฮะ เมื่อกี้แกพูดว่าไงนะ เพื่อนที่บังเอิญเจอกันถามแทรกขึ้นมาทันทีที่จู่ๆเขาก็ตัดบทไปเรื่องอื่น อ๋อ ไม่มีอะไร เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ บทสนทนาเริ่มขึ้น แต่อีกสายตาของเขาก็ยังคงจับจ้องไปที่โยธกาที่กำลังเต้นอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง เขารู้มาว่าหมอนี่เป็นลูกนักการเมืองชื่อดัง เสียงโทรศัพท์ของเตชินดังขึ้น ปรากฏชื่อของเลขาหนุ่มคาสโนวาของเขา ไอ้ชิน แกอยู่ไหนวะเนี่ย มางานไอ้วินไหม ฉันก็อยู่ในงานนี่แหละ อ๋อ งั้นดีเลย มาเจอกันที่ร้านเต้นรำหน่อยนะ น้องโยก็มาด้วย ท่าทางจะเหนื่อยแล้วล่ะ มีแต่ขอเต้นรำ ถึงปลายสายที่โทรมา ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเตชินที่เขากำลังเดือดดาล ซดไวน์แดงไปแล้วหลายแก้ว เตชินก็พอจะรู้ว่าเขามากับใคร บรรยากาศในงานอบอวลไปด้วยเสียงดนตรีออเคสตราที่บรรเลงขับกล่อมผู้คนในงาน พร้อมบริกรที่คอยเดินบริการหนุ่มสาวในงานอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง อาหารรสจัดใส่จานมาขนาดเล็ก และเครื่องดื่มค็อกเทลใส่แก้วมาบริการแขกที่มาร่วมงานอย่างเต็มที่ เมื่อถึงเวลาคู่บ่าวสาวขึ้นเวที ที่กำลังฉายวิดีโอพรีเวดดิ้งของทั้งคู่ เจ้าสาวแสนสวยที่กำลังตั้งครรภ์ได้สามเดือนนั้นถ้าไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังมีน้อง เธอเป็นลูกสาวคนเล็กของทายาทส่งออกหยกรายใหญ่ในไทย เจ้าบ่าวก็หล่อเหลาเอาการ แถมยังมีธุรกิจเป็นร้านชาบูปิ้งย่างที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ช่างเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก เตชินที่เฝ้าดูโยธกาอยู่ห่างๆ เริ่มที่จะเป็นห่วง เพราะเห็นเธอดื่มไม่ต่ำกว่าสามแก้วแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นการโยนช่อดอกไม้ บรรยากาศในงานก็เปลี่ยนไป ผู้ใหญ่ในงานส่วนมากทยอยกันกลับ เหลือเพียงหนุ่มสาวและเพื่อนร่วมรุ่นของบ่าวสาว วงออเคสตราสุดคลาสสิกถูกเปลี่ยนให้เป็นดีเจหนุ่มกล้ามโตที่ทำสาวๆในงานกรี๊ดกร๊าดเพราะความหล่อคมของดีเจที่ทำหน้าที่เปิดเพลงอยู่นั้น เป็นเพลงจังหวะแดนซ์ที่มักจะเปิดอยู่ตามไนท์คลับเสียมากกว่า ไฟถูกหรี่ให้มืด มีเพียงแสงจากสปอตไลท์ที่กระพริบของคณะดีเจเท่านั้น เป็นไงบ้างครับน้องโย กินขนมหน่อยไหม ศุภวิชญ์ยื่นมาการองสีสดใสให้โยธกา เธอรับไปแล้วหยิบอย่างใส่ปาก เคี้ยวตุ้ยตุ้ย เธอน่ารักจัง หรือว่าเธอเมาแล้ว ขอบคุณนะคะพี่วิทย์ อ้าว ไอชิน มาก็ดีเลย มา ชนแก้วกันหน่อย หายหัวไปไหนวะมึง เดินหาจนทั่วงาน เตชินเดินเข้ามา โยธกาที่กำลังกินมาการอง ชิ้นที่เท่าไหร่ก็มิอาจรู้ได้ ก็สำลักขนมออกมาทันที หล่อนไอคอกแคกจนศุภวิชญ์ต้องรีบเข้ามาดูอาการของเธอ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆกินก็ได้ ไม่มีใครแย่ง ศุภวิชญ์พูดหยอกล้อ เพราะเขากำลังกลั้นหัวเราะกับท่าทีของหล่อน พลางมองหาน้ำดื่มแต่ในเวลาฉุกเฉินแบบนี้จะเรียกบริกรก็คงไม่ทัน เขาคว้าแก้วไวน์ที่บรรจุน้ำมีสีใสในมือของเตชิน เขาคิดว่านั่นคือน้ำเปล่า ขอยืมก่อนนะ ศุภวิชญ์คว้าออกมาทันที โยธกาที่ไอคอกแคกเพราะตกใจคนที่เข้ามา เขาเป็นคนสุดท้ายบนโลกที่เธอปรารถนาที่จะเห็น แต่อะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ เธอทรมานเพราะเศษขนมที่ติดคอ โยธการีบแย่งแก้วน้ำมาจากมือของศุภวิชญ์ทันที และดื่มมันอึกใหญ่ นี่มันไม่ใช่น้ำเปล่านี่คะ โยธกาส่งแก้วคืนให้ศุภวิชญ์ที่แอบหน้าเสียเล็กน้อย ต่างจากเตชินที่เขากำลังเลิกคิ้วทำหน้าทำตายียวนอย่างท้าทาย ถ้าจะโทษก็โทษไอ้วิทย์ก็แล้วกันนะ อยู่ๆก็มาดึงไป ผมยังไม่ได้ทันพูดอะไรเลย คุณก็ซดเอาเป็นเอาตาย เตชินแสร้งทำไปมองไปทางอื่น เอ้า น้ำไม่ใช่น้ำเปล่าหรอกเหรอวะ โยธกาเป็นไงบ้างไหวไหม ศุภวิชญ์หันไปเหวใส่เจ้านายตัวดี แล้วหันกลับมายังโยธกาที่ตอนนี้หน้าแดงก่ำด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์หลายขนาน เออ ตอนนี้ยังไหวค่ะ โยว่าโยกลับก่อนดีกว่า หล่อนลุกขึ้นเดินโซเซพยายามประคองร่างของตัวเอง เดินให้เป็นปกติ แต่ด้วยสภาพที่มันเบลอไม่เป็นอย่างที่เธอต้องการ ก่อนหน้านี้เธอดื่มค็อกเทลก็แค่มึน แต่ตอนนี้เธอกลืนตะกีล่าลงท้องไปเพียวๆ ทำให้เลือดสูบฉีดมากกว่าเดิมหลายเท่าและรวดเร็วมาก พี่วิทย์ เสียงสาวปริศนาดังขึ้น มินนี่ พยายามติดต่อพี่วิทย์ แต่ทำไมคอยจะหลบหน้ากันคะ สาวสวยผมดำยืนจ้องมองสุภวิทย์ตาถลน เออ พอดีช่วงนี้พี่งานยุ่งๆน่ะ ถ้าพี่ว่าง พี่ว่าจะไปชวนกินข้าวนะคะคนดี สุภวิทย์เลี่ยงที่จะ ปะทะกับสาวสวยเซ็กซี่ที่เขาควงอยู่ก่อนหน้านี้ ยุ่งกับงานหรือยุ่งอยู่กับแม่นี่คะ สาวเจ้าชี้มาที่โยธกาที่กำลังจะยืนไม่ค่อยอยู่ นี่โยธกาเพื่อนที่ทำงานพี่เอง เขาเมามาก พี่กำลังจะไปส่งเขาที่บ้าน พี่ขอตัวก่อนนะ สุภวิทย์ที่ทำท่าเหมือนจะประคองร่างบางพูดปัด ไม่ได้ค่ะ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้ มินนี่สาวไฮโซที่ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจ อยากได้อยากได้อะไรเธอต้องได้เดี๋ยวนั้น ใช้แขนเรียวดึงแขนสุภวิทย์ ให้เดินตามเธอมา ไอ้ชินดูแลน้องโยแทนฉันด้วย ฉันไม่อยากเป็นเป้าสายตาว่ะ เขาพูดก่อนที่จะถูกลากออกไป ถ้าไม่อย่างนั้นแม่นี่คงแหกปากโวยวายลั่นงานแน่ๆ มานี่เดี๋ยวผมช่วย เตชินยื่นมือหนาออกเพื่อหวังจะประคอง โยธกาที่ตอนนี้แอลกอฮอล์กำลังตีกันจนมึนไปหมด เธอไม่ได้ใส่ใจกับความช่วยเหลือตรงหน้า กลับเดินลุก ขึ้นอย่าง ยากลำบาก เซไปชนกับผู้ชายวัยกลางคนที่กำลังโยกย้ายอยู่ด้านหน้า ผู้ชายที่โยธกาเดินชนนั้นกลับหันมาช่วยพยุงร่างไม่ให้เธอหล่นไปกองที่พื้น เตชินรีบไปคว้าแขนโยธกาแล้วโอบเอวบางแน่นไว้ เออ ขอโทษครับ เธอมากับผม ก่อนที่จะเอ่ยคำอย่างสุภาพ แต่คิ้วหนาขมวดเข้าหากันทันที โยธกาก็ยังจะดื้อแพ่ง พยายามสะบัดตัวออกจากพันธนาการของเขา ในจังหวะเดียวกัน เตชินรีบพาเธอออกมาจากความวุ่นวายนั้น เขารู้สึกหงุดหงิดที่เห็นโยธกาเที่ยวไปเต้นรำกับใครต่อใคร ไหนจะปล่อยตัวให้เมาจนเดินไม่เป็นแบบนี้ด้วย นี่โยธกา จะเดินดีๆหรือจะให้ผมอุ้ม มือหนากึ่งลากกึ่งดึงร่างบางให้ขึ้นรถ ฉันจะไปรอพี่วิทย์ คุณกลับไปก่อนเลย โยธกาพยายามตั้งสติ จะรอให้มันพาขึ้นเตียงละสิไม่ว่า ผมเป็นเพื่อนมัน รู้สันดานมันดีหรอกนะ เตชินรู้ดีหากเพื่อนรักของเขาต้องการใคร พ่อหนุ่มนักรักมักมักไม่เคยพลาดเป้าหมาย แต่เขาไม่เคยที่จะต้องใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืนใครทั้งนั้น ไม่เหมือนตัวเขาที่ทำกับโยธกา คิดได้ดังนั้นเขาก็สะอึก ฉันก็รู้จักพี่วิทย์ดี เขาไม่มีทางทำกับฉันเหมือนที่คุณทำแน่ๆ ร่างบางต่อปากต่อคำด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ เตชินไม่ฟังคำติหรือคำชมใดๆทั้งนั้น เขาอุ้มโยธกาขึ้นรถอย่างง่ายดาย ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก โยธกา เมื่อได้เอนตัวไปที่เบาะหลังคนขับ ก็อยากจะหลับเสียอย่างนั้น แต่เธอก็เรียกสติกลับมา เธอใช้แขนทุบไปที่เบาะของคนขับ เตชินเริ่มหมดความอดทน เขาลงจากรถ ดึงโยธกาลงมา แล้วย้ายตำแหน่งให้เธอไปนั่งที่เบาะหลังคนขับแทน เป็นไง ฉากนี้คุ้นๆไหม เขานึกถึงตอนที่ตัวเองนั้นพาโยธกาไปที่บ้านพักตากอากาศแถวชลบุรี ไอ้คนบ้า ไอ้เลว ไอ้คนเห็นแก่ตัว ไอ้ชั่ว ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ สองกำปั้นน้อยๆทุบไปที่คนตัวใหญ่กว่า ที่ตอนนี้พยายามจะเอนเบาะให้อยู่ในท่านอน โยธกาเมาพูดสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากพูดให้เขาฟังทั้งหมดออกมา นี่โยมองผม แล้วฟัง ผมจะพาคุณไปส่งที่บ้าน โอเคไหม เสียงทุ้มต่ำกระซิบข้างหู แต่ก็ไม่วาย ร่างบางที่กำลังบันดาลโทสะด้วยความเมา ตะโกนก่นด่าเขาต่างๆนานา ไอ้หน้าตัวเมีย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลย ไอ้คนบ้า ไอ้คนทุเรศ ไอ้คนขาดความอบอุ่น นี่ คุณด่าผมเหรอว่าหน้าตัวเมีย เกิดมายังไม่มีใครกล้าด่าผมแบบนี้เลย เตชินอยู่ในอาการมึนเล็กน้อย เพราะก่อนหน้านี้ก็ดื่มมาเช่นกัน เริ่มหมดความอดทน ใช่ ฉันด่าคุณคนแรกเลย ตั้งแต่เกิดมาฉันก็ไม่เคยด่าใคร วันนี้ฉันขอด่าคุณให้สมกับที่คุณทำเลวๆไว้กับฉันก็แล้วกัน เตชินเลือกที่จะเดินอ้อมมานั่งที่เบาะคนขับ เพราะเริ่มที่จะระงบอารมณ์ไม่อยู่ เขารู้ว่าโยธกาเมามาก เลยสบถคำด่าทอต่างๆนานารถหรูแล่นมาเรื่อยๆ ขณะนี้เป็นเวลาเกือบตีสอง รถบนท้องถนนตอนนี้มีไม่มากนัก เลยทำให้มาถึงที่บ้านพักของโยธกาในเวลาไม่กี่นาที